อะไรกันวะ เสียงผู้ใดกัน ไม่ใช่ ต้องไม่ใช่มันแน่ๆมันถูกหมอผีอินสะกดวิญญาณเอาไว้แล้ว มันออกมาไม่ได้เด็ดขาด
ก่อน มึงต้องตาย คนชั่วเช่นมึง บอกแล้วที่จะตายตกไปตามกู จอน นี่คือวันตายของมึง
นั่นใครอะแดงเราวางอยู่หน้าเรือน
นั่นพี่ก้อนไม่ใช่หรือ พี่ก้อน พี่ก้อนละเมอหรือ พี่ก้อนเป็นอะไรไปพี่ก้อน
ช่วยข้าด้วย
หรือจะถูกพวกของเขมรข้ามีพระสวมนี่ให้พี่ก้อนเถิด
นี่ครับ ผมให้คนเฝ้ายามไว้รอบบ้านแล้ว ไม่มีใครเข้ามาทำอะไรคุณแม่หรอกนะ
ไม่จริง มันเข้ามาได้ มันไม่ใช่คนเหมือนพวกเรา พ่อกองต้องช่วยแม่นะ ไอ้ผีใต้ ไอ้ผีร้ายนั้นมันจะทำลายแม่ ช่วยแม่ด้วย
คุณแม่ครับ ไม่มีผีที่ไหนนะครับ ผมอยู่นี่แล้ว ไม่มีใครทำร้ายคุณแม่หรอกนะครับ
พ่อกองช่วยแม่ด้วย แม่กลัว
คุณแม่ครับ คุณแม่ก็แค่ฝันร้ายนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันก็เป็นแค่ฝันเท่านั้น
ไม่มีคำว่าแพ้แม้แต่ความรักยากเย็น เพียงใดจะไม่มีวัน เลิกราต้องเป็นของ